สวัสดีตอนเย็นครับผมวันนี้230วันแล้วนะมาเก็บไข่กันดีกว่าครับมาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 31,32,33 34,35,36 37,38,39 40,41,42,43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 5 3 54 5 5 6 6 5 7 5 8 5 9 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 เจ71 7 2